วันนี้ก็มีประเด็นน่าสนใจของทีม ManCity เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันที่นี่ที่ Manchester City Thailand นะครับ อ่าใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะ แล้วก็คิดเห็นยังไงข่าวในคลิปนี้ คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิป แฟน ManCity อย่าลืมกดกระดิ่ง อัปเดตข่าวจะได้เข้ามาที่นี่ Manchester City Thailand นะครับ โอเคมาเริ่มกันที่ประเด็นที่ว่ามาเลย โดยอดีตผู้เล่นลิเวอร์พูลอย่าง เจอร์แมนเพนแนนนะครับ อันนี้ก็เป็นกูรูที่สปอร์ตบาร์นะเขาก็ออกความเห็นเกี่ยวกับ เดอบรอยน์แล้วก็เจอราร์ด โดยก็มีคนตั้งคำถามแล้วว่าเดอบรอยน์กับเจอราร์ดในความเห็นคุณเนี่ยใครเก่งกว่ากันอ่าเพนแนนที่เป็นอดีตนักเตะลิเวอร์พูลแกก็ออกความเห็นว่า เดอบรอยน์เนี่ยยังเทียบชั้นกับ สตีเฟนเจอราร์ดไม่ได้หรอก เจอราร์ดเนี่ยคือมีความสามารถในการเล่นเกมรับแบบกองหลังก็ทำได้ แล้วก็มีความสามารถในการเสริมไปเล่นเกมรุก แล้วก็สามารถทำประตูได้เหมือนกัน หากลองสลับภาพเดอบรอยน์ไปอยู่ทีมกลางตารางดูซิ เขาจะทำแบบนี้ได้ไหม จะทำแบบนี้ได้หรือเปล่า เอาง่ายๆ ลองคิดง่ายๆนะ ลองเปรียบเทียบตอนที่เขาเล่นให้กับทีมชาติ เล่นให้กับเบลเยียมดูซิ คุณจะคิดภาพตรงนี้ออกเลย อันนี้ก็เป็นความเห็นของ เพนแนนนะอดีต ผู้เล่น ลิเวอร์พูลนะ อ่ะซึ่งแน่นอนครับว่าพอมีความเห็นแบบนี้ขึ้นมาปั๊บก็มีกระแสดราม่าแล้วก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจในโซเชียลนะครับผมก็เลยหยิบยกคอมเมนต์ที่น่าสนใจเอามาคุยกับทุกคนนะ อ่ะก็เป็นคอมเมนต์สนุกสนุกฮาฮาเกรียนๆนะครับซึ่งบางทีก็อาจจะไม่ถูกใจแฟนลิเวอร์พูลบางทีก็ไม่ถูกใจแฟนแมนซิเพราะงั้นก็ดูสนุกสนุกขำๆได้นะครับไม่ต้องไปใส่ใจมากนะครับโดย คอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ มีความเห็นประมาณนี้นะ ลากเจอหลาดไหมคนอื่นด่าอีกแล้วนะเพนแนนอ่าอันนี้ก็เป็นความเห็น นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมกลางตารางจริงหรอเมื่อก่อน นะ <laughs> ครับก็คือเหมือนกับน่าจะเป็นแฟนบอลทีมอื่นเขาออกความเห็นเรื่องนี้ อ่าต่อมานะครับเขาบอกเฮียเจิดเนี่ยอยู่ดีๆนะแต่ว่าทำไมเพื่อนร่วมทีมของเขาเนี่ยชอบหางานมาให้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่ง ที่แฟนบอลเขาก็มอง แล้วก็มีความเห็นต่อมานะเขาบอกว่าโอ้โหลองนึกภาพพี่เจิดอยู่ทีมกลางตารางสิอ๋อลืมไปไม่ใช่สิ ไม่ต้องนึกก็ได้เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เห็นเขาเล่นตรงนั้นบ่อยจริงๆอยู่กลางตารางอ่า อ่าต่อมานะครับเขาบอกว่า คนที่พูดเนี่ยไม่ค่อยมีคนด่านักหรอก คนที่จะด่าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่โดนพูดถึงเสียมากกว่า อ่านี่ก็เป็นความเห็นที่น่าสนใจ อ่าคอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่าชอบคำว่าเจอหลาดอยู่กับทีม กลางตารางนี่แหละ จะให้เดอบรอยน์ไปอยู่ทีมกลางตารางมันยากมากอ่า แล้วก็คอมเมนต์ต่อมานะครับ เขาบอกว่าทำไมเดอบรอยน์ต้องไปพิสูจน์ตัวเองกับทีมกลางตารางแบบที่เขาต้องการด้วยล่ะ ในเมื่อคุณภาพของเขาเนี่ยมันเหมาะกับการเล่นกับทีมลุ้นแชมป์ลุ้นความสำเร็จทุกๆปี อ่าแล้วก็ต่อมานะครับเขาก็บอกว่า นี่เป็นนักเตะที่ชื่อเดอบรอยน์นะไม่ใช่เจอราร์ดอย่าไปเทียบกัน อันนี้ก็เป็นความเห็นแบบฮาๆนะครับ แล้วก็ต่อมานะเขาบอกว่าเจอราร์ดเนี่ยก็ไม่ได้พาอังกฤษคว้าแชมป์ อะไรนะก็เหมือนเดอบรอยน์นั่นแหละคุณจะเปรียบเทียบเรื่องแบบนี้ทำไม แล้วเมื่อก่อนเนี่ยเจอราร์ดก็ไม่ได้พาอังกฤษประสบความสำเร็จคว้าแชมป์โลกหรือแชมป์ยูโรด้วยซ้ำนะ เดอบรอยน์เนี่ยอยู่ในทีมที่มีขุมกำลังที่เป็นรองอย่างเบลเยียมซึ่งคุณจะเอาไปเปรียบเทียบแบบนั้นไม่ได้นะครับก็คือเหมือนกับเขาเนี่ยน่าจะเปรียบเทียบว่าเจอราร์ดเมื่อก่อนอยู่ทีม อังกฤษยุคทองนะบอกว่าเมื่อก่อนนี้มีเบคแฮมมีสโคเจอราร์ดแลมพาร์ดโอเว่นลูนี่แคมเบลเทอร์รี่ เฟอร์ดินานด์แล้วก็แอชลีย์โคอื่นๆต่างๆนานาเก่งๆมากมายแต่ก็ไม่สามารถพา อังกฤษคว้าแชมป์อะไรได้เลยนะ เค ดี บี เนี่ยคืออยู่ทีมเบลเยียมซึ่งเบลเยียมถ้าเทียบกับอังกฤษตอนนั้นเนี่ย ก็ถือว่าชื่อชั้นเป็นรองอ่าการที่แบบเดอบรอยน์จะแบกทีมเบลเยียมเป็นแชมป์ มันก็ไม่ใช่บอลชายเดี่ยวเนาะทุกคนก็น่าจะ พอเข้าใจตรงกัน แล้วก็ต่อมานะครับเขาบอกว่าโอ้ต้องให้ เค ดี บี ลื่น สักครั้งแล้วก็พาทีมบืดแชมป์แบบเจอหลาดหรือเปล่า ถึงจะเป็นตำนานแบบเขาได้โอ้โหนี่ก็เป็นคำ คอมเมนต์ที่จิกกัดใช้ได้เหมือนกันนะ อ่านี่ก็เป็นความคิดเห็นของแฟนบอลเมืองนอกครับที่ผมหยิบยกเอามาพูดคุยกับทุกคน อ่าถ้าถามว่าความสำเร็จที่สองคนนี้ยังขาดไปสำหรับสโมสรถ้าเกิดเรานับแค่พรีเมียร์ลีกอังกฤษอ่านะครับแน่นอนครับว่าระดับเมเจอร์เนี่ยเจอราร์ดก็ไม่เคยได้ พรีเมียร์ลีกแบบเดอบรอยน์นะ ส่วนเดอบรอยน์เนี่ยก็ไม่เคยได้ ยู ซี แอล แบบเจอราร์ดนะครับเคยเข้าชิงอย่างเดียว เพราะงั้นถ้าดูด้วยเหตุและผลเนี่ยทั้งสองคนก็มี คุณภาพที่สูงเหมือนกัน แต่ว่าเดอบรอยน์เนี่ยอาจจะ อาจจะอยู่ในทีมที่มาตรฐานสูงมากนะครับแล้วก็ขุมกำลังภาพรวมเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับถ้าเทียบกับ เจอราร์ดณเวลานั้นก็เป็นได้นะครับแต่ว่าเจอราร์ดเนี่ย ถ้าเราลองไปย้อนดูในอดีตเนี่ยเรื่องของการคว้าแชมป์ ระดับลีกเนี่ยเราไม่เห็นใช่ไหมแต่ถ้าเป็นบอลถ้วยเนี่ยก็ยังพอมีลุ้น แปลว่าความสม่ำเสมอของทีมทั้งสองทีมเนี้ย แสดงว่าทีม ManCity ในยุคที่เดอบรอยน์อยู่กับ ลิเวอร์พูลที่ยุคที่เจอราร์ดอยู่เนี่ยความสม่ำเสมอ ความเสถียรและมาตรฐานเนี่ยก็ต้องให้ไปที่ ManCity จริงๆแต่ถามว่าเดอบรอยน์จะแบก ManCity เป็นแชมป์ จริงๆยังจังใช่ไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่า ManCity เนี่ยก็เก่ง ทั้งทีมภาพรวมแต่เดอบรอยน์ก็ถือว่าโดดเด่นมากๆมากๆนะครับมากๆส่วนเจอราร์ดเนี่ยจะบอกว่าโอ้เขาเป็นคนเดียวที่พา ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ ยู ซี แอล ใช่ไหมเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ใช่นะ คือหลายๆคนก็รู้กันอยู่ว่ามันก็มีคนที่ทำประตูคนอื่นอยู่ มีกองหน้ากองหลัง แล้วก็กองกลางตัว support ตัวสกรีนตอนที่คุณบุก ตอนที่ เล่นเกมบุก แล้วก็ตอนหาโอกาสตอนที่คุณ assist หรือเกมตัวกองหลังหรือโก มันก็มีส่วนสำคัญ แล้วก็รวมถึงกุนซือแท็กติกหลายๆอย่างนะครับในทีมคุณณเวลานั้นด้วย นะครับ ตรงนี้คือจะเอามาเทียบว่าใครเก่งกว่ากันเนี่ย ก็คงจะตอบได้ค่อนข้างยากนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโปรไฟล์กันหน่อยไหม นะครับโปรไฟล์เนี่ยอ่าเดอบรอยน์นะครับก็มีความสำเร็จกับสามประเทศนะ เบลเยียมอ่ะโอเคลองลงมาหน่อย ส่วนเยอรมันก็มีบ้างนะครับ Player of the Year นะครับ Football of the Year นะครับ อันนี้เป็นส่วนบุคคล แล้วก็มี Team of the Season นะครับสองครั้งที่อังกฤษ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสอง อ่ารางวัลส่วนบุคคลนะครับ Player of the Year สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับอ่า Top Goal Score นะครับอันนี้คือดาวซัลโวของคาราบาวครับปี สองพันสิบห้า สิบหก ห้า ประตูอ่า ยู ซี แอล อ่าไม่ใช่ ยู ซี แอล สิพรีเมียร์ลีกนะครับ English Champion นะครับพรีเมียร์ลีกนะครับ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ได้สี่สมัย กับโวบวกเนี่ยก็มี เยอรมันคัพวินเนอร์นะครับ สิบสี่ สิบห้า เอฟ เอ คัพ สิบเก้า นะครับ แล้วก็ได้หนึ่งสมัยนะ อ่าแล้วก็ต่อมานะครับคาราบาวคัพได้ห้าสมัยนะครับ สิบหก สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อ่าส่วนเบลเยียมเนี่ยก็จะมี เบลเยียมแชมเปี้ยนนะครับ สองพันสิบ สิบเอ็ด แล้วก็มีบอลถ้วยกับเบลเยียม สองพันเก้า นะครับ ตอนนั้นก็ยังดาวรุ่งอยู่นะครับ ตอนนั้นดาวรุ่งอยู่ อ่าเยอรมัน ซูเปอร์คัพวินเนอร์นะครับ สิบห้า สิบหก แล้วก็คอมมูนิตี้ชิลด์นะครับ สองครั้ง ส่วนเจอร์ราร์ดเนี่ยถ้าเราดูเรื่องของโปรไฟล์เนี่ย แกก็มี ยูฟ่า Best Player in Europe นะครับ สองพันห้า แล้วก็มี Football of the Year อันนี้น่าจะเป็นผู้เล่นรางวัลส่วนตัวนะ อ่า ยู ซี แอล นะครับ สี่ สองพันสิบสี่ อ่า สองพันสี่ สองพันห้า อันนี้ ยู ซี แอล ยูฟ่า Super Cup Winner นะครับได้สองครั้ง สองพันหนึ่ง สองพันสอง สองพันห้า สองพันหก อ่า ยูฟ่าคัพวินเนอร์นะครับ สองพัน สองพันหนึ่ง เอฟ เอ คัพ สองครั้งนะครับ สองพันสิบ อ่า สองพันหนึ่ง สองพันหก อ่า คาราบาวคัพนะครับ หรือเรียกว่าคาร์ลิงคัพก็ได้นะครับในอดีต ก็จะเป็น สองพันหนึ่ง สองพันสาม สองพันสิบสอง แล้วก็คอมมูนิตี้ชิลด์นะครับ สองครั้ง สองพันสอง สองพันเจ็ด ซึ่งถ้าเราดูกันที่ประวัติเรื่องของแชมป์ แล้วก็ความสำเร็จในภาพรวมเนี่ย ถ้าเกิดว่าแฟนลิเวอร์พูลมองก็อาจจะมองว่าเจอร์ราร์ดก็ดีกว่าเรื่อง ยู ซี แอล ใช่ไหม แต่ถ้าเราแบบนับความสม่ำเสมอทั้งบอลถ้วย ในภาพรวมแล้วก็บอลลีกในภาพรวมเนี่ย ก็ต้องยกให้เดอะบอยนะ อ่านี่ก็ อ่าแล้วแล้วแต่มุมมองจริงนะครับ คือใครจะมองเห็นยังไงก็ไม่ว่ากัน แต่เอาเป็นว่าสองคนนี้ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆ ในแต่ละยุคแต่ละสมัยที่พวกเขาอยู่ เจอร์ราร์ดอาจจะไม่ได้อยู่ในยุคที่เดอบรอยน์เทพมากๆ ส่วนเดอบรอยน์เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในยุคที่เจอร์ราร์ด มีชื่อแล้วก็ได้รับการยอมรับในอดีตนะพองั้น เรื่องนี้เทียบไปก็ดราม่าเปล่าๆนะครับพองั้นจบดีกว่านะขอให้จบอยู่ในคลิปนี้นะฮะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมใครชอบประเด็นน่าสนใจเรื่องนี้ที่ Manchester City Thailand อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกันด้วย คิดเห็นยังไงความเห็นของคุณเรื่องเจอร์ราร์ดกับเดอบรอยน์ก็คอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิป พบกันใหม่คลิปหน้าครั้งหน้ากับผมนะครับสวัสดีครับ